สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาเล่นต่อจาก part ที่แล้วกัน Part นี้เดี๋ยวไปทำสัก3บ้านเหมือนเดิม รับ job สัก3บ้าน3บ้าน Baby on the way มีเด็กอยู่ งั้นเดี๋ยวเราเอาเด็กไว้สุดท้ายดีกว่า เจ้าเด็กก่อนเอาบ้านบนก่อนแล้วกัน ไปกันเลย โอเค ขอเหมือนเดิมครับ ขอดู อุ๊ย มีรถด้วย ขอดูรอบบ้านหน่อย ดูรอบบ้านหน่อย อุ้ยสีม่วง เข้าด้านหลังดีกว่า ไม่ใช่เข้าด้านหน้า บ้านหลังนี้ทำอะไรดูสี อันนี้มีแล้ว เอา หาย นาฬิกาหาย ปิดประตู มีมารยาท ที่แขวน ปิดเปิดสิ เปิดสิ เปิดไปก่อน มีเด็กอยู่ มีเด็กอยู่ จัดของเล่นเหรอ จัดของเล่นก็ได้ ขวางหน่อยนึงไม่เป็นไร นี่เด็กนอน ไฟวะ เปิดได้ปกติ ไฟเปิดปกติ โอเค นี่อะไร นี่อะไร หรือวางไม่เรียบร้อย อ่ะ วางให้เรียบร้อยหน่อย ปากกา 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 ปากกาบัก ปากกา ปากกาไปอยู่บนโต๊ะช่วยด้วยคุณผู้ชม งั้นแอบ แอบ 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 แอบอยู่เนี่ย ปากกาบักคุณผู้ชม เปิดรับลมหน่อย โอ้โห เช็คไฟสิ เช็คไฟปกติ อันนี้ปกติ อันนี้มี ท่อน้ำมี เอ๊ะ ไอตัวทำน้ำร้อน เอ้ย ตัวนั้นอยู่ไหนวะ ไม่มีเหรอ อันนี้ออกไหม ออกอยู่ โอเค ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ ช้าๆได้พายหน้าสามทุยได้พายเล่มงามได้พายด้วย เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด ปุ๊บชึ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 บยอมไม่ต้องชึบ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  ชึบโอ้โห คุณพี่นี่คลังอะไรเนี่ยคลังขยะ ตั้งให้มันดีๆได้ไหม ตั้งให้มันดีๆ ตั้งคุณพี่เดี๋ยวมาวันนี้ก่อน อันนี้คันตั้งให้ดีได้ไหมเอามาก่อนขอทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ถูอะถูอะถู อะถู ดูเพดานหน่อยที่มีอะไรไหม ไม่มีให้ถูโอเค โอเค กลับไปที่เดิมไป ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละสวย ถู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  ถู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 โอเค อันนี้ด้วย อ๋อนี่คือยางใช้แล้วโอเคเก็บหมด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  เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บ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 มีอะไรเก็บหมด เก็บทิ้งเก็บทิ้งเก็บทิ้งเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ของอยู่บนโต๊ะวางบนนี้เลย วางให้ดีๆ ของมีคมเราต้องระวังนะครับคุณผู้ชม คอนไปอยู่คอนไป ไปอยู่คอนไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อพวกนี้ไว้ด้านล่างก็ได้ ขวานขวานขวานไว้นี่ แฉลงไว้นี่ โต๊ะต้องทำความสะอาดไหมทำได้ไหม ได้ โอเค Clean the window Clean in window อ๋อ ผมในมืออาชีพต้องปาดจากรอบนอกเข้าวงใน แล้วก็ปาดแล้ว <laughs> ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวไม่สะอาดขอโทษขอโทษเล่นไปหน่อย โอเคเสร็จหมดแล้ว open สิโอ้โห ระบบเปิดปิดสุดยอด ขอยืมรถขี่ได้ไหมแดงสีแดงแรงฤทธิ์โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอ้โหนี่มีแรงย้ายรถขนาดนี้เดี๋ยวสุดยอดจริงเอาเข้าไปข้างในไป เอาไปเก็บข้างในฮะนี่กลัวแดดร้อนอ่ะปิดด้วยปิดให้ด้วย นี่แถมให้ด้วยชนท้ายไปวะ อุ้ยตัดตูดเรียบร้อยเปิดก่อน เข้าไปข้างในอีก เข้าไปข้างในอีก ตัดตูดไหมเนี่ย รถจะเป็นรอยไหมเนี่ย ไหนสิ โอเคปิดจ็อบ บ้านนี้ ร้อย โอเค เกมมันก็เรื่อยๆนะคุณผู้ชม น่าจะมีทำบ้านอย่างเดียวทำอะไรอย่างเดียว ไหนโต๊ะเราก็ทำได้โถ อันนี้สี คลีนได้ไหมคลีนได้ไหมคลีนไม่ได้ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ติดไม่ติดแม่เป็นทรงสว่าง นี่กำแพงเริ่มละ นี่โอเคไปต่อกันเลย เอาให้ครบ3บ้าน บ้านหลังนี้จะเป็นยังไงสวยไหม โอ้อะไรกัดเท้า อุ้ยรอบนี้ได้ทาสี ไม่น่ามีอะไรแล้วป้าแล้วไม่ต้องดูละ ให้ทาสีห้องไหน Repair Outlet Repair อะไรอ่ะ ขอเดินดูก่อนนะ ขอเดินดูก่อน ห้องน้ำภารกิจไม่มี เดี๋ยว Kitchen กับ living room kitchen กับ living room kitchen กับ living room ห้องครัวเขาเป็นสีนี่เหรอ ห้องครัวเดี๋ยวห้องครัว อันนี้นับเป็นห้องครัวไหมเนี่ย ทาสี จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่ม ทา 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 สีอ่อนสีอ่อนสีอ่อน ทาอีกทีหนึ่งสีต้องเหมือนกัน ค่อยๆบรรจง อย่าให้เลอะ โหเปลืองทั้งบ้านเลยไหมเนี่ย สีหมดสีหมดสีหมด เขาบอกเขาใช้สองสี กดทีละขยักขยักก็ได้เดี๋ยว <laughs> ใช้สองสี เดี๋ยวผมแบ่งครึ่งบ้านให้เลย เดี๋ยวนะ หามุมแบ่งกัน เดี๋ยวนะ ห้องครัว แบ่งอันนี้ แบ่งอันนี้ อันนี้ก็แบ่งยังไงเนี่ย อะไรมี skill อะไร up ในขอเช็ค skill ก่อน painting เราเอา painting ตอนนี้เลยเพราะเราทาสีอยู่ นี่ ต่อเลย ไม่ใช่ ลืมไประแบ่งครึ่งให้เสร็จก่อน เติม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  ทาแบบลวกๆทาแบบลวกๆนี่ หมดละ สีก็จะหมดเหมือนกัน เกลี้ยงเกลี้ยง หมดแล้ว โอเคซื้อใหม่ ไรอัพอีกแล้ว ซื้อถังใหญ่เลย วางไปเลย ใช้ใจนั่นอยู่แล้ว ซื้อถังใหญ่ ดูดดูดดูด ทา เอาให้สวยเอากดผิด เอาให้สวยงาม โอ้ย ขยันกดผิดจริงดิ เอาให้สวยเอาให้สวย จืบจืบ นี่เอาให้หมด นี่ทาหน้าต่างได้ทาให้แล้วเนี่ย ตรงนี้ทาได้ไหม ทาไม่ได้หมดละ คราวนี้เขาอยากได้สี นี้ ถังใหญ่ไปเลย ตังเหลือๆสีนี้ ทาไปเลย เออ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวลุกล้ำเดี๋ยวลุกล้ำอาณาเขตกัน มันนี่มาตรงนี้ ใกล้ๆมือ ทาง ใช้เวลานานหน่อยนะคุณผู้ชม เอาไม่เห็น หมดเลย โอ้โหต้องเล็งมุมให้ดีคุณผู้ชม ไปตรงเครื่องนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือของแท้ เข้ามาปั๊บโอ้ย ต้องสว่างจังเลย ฝั่งโซนอาหารฝั่งนี้ก็จะนูนน้ำนวลน้ำนวลหน่อย เอาให้หมด ตายหมด ต้องเข้าไปใกล้ หลุด เฮ้ยมีมุมไหนอะมันบอก ตายแล้วมีมุมไหนอะ มีมุมไหน มุมไหนจ๊ะ ฉันยังไม่ได้ทามุมไหน เปิดหน้าต่างโอ้โหหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกตายกันพอดีสี อ๋อ ไม่นับเหรอ แล้วทามุมไหนล่ะ นับไหมเนี่ย ด้านนอกเหรอมันคือด้านนอกเหรอ นี่ไง โอ้ต้องขึ้นไปเหยียบเลยเหรอ อันนี้ หมดแล้วเหรอเฮ้ยไม่หมดสิ โอ้ยเปลี่ยนสี ก็ไม่ใช่สีนี้อ่ะ มันทาไม่ได้เหรอ แล้วมันติดอะไรมันยัง 99% เนี่ย ทาในห้องนี้เลย เนียนๆอ่ะอีก2จุด เดี๋ยวไม่เนียนอ่ะอีก1จุด <laughs> ทาไปก่อน ก็เนี่ยเหลืออะไรอ่ะ หรือว่ามันไม่ครึ่ง หรือว่ามันไม่ครึ่งอ่ะ ดูหน่อยสิ มันอาจจะไม่ครึ่งก็ได้ เออ มันไม่ครึ่งแต่ โอ้โห ไม่เป็นไรช่างมันคุณผู้ชม ห้อง17 Electric Outlet กับ25 Bedroom Children Room Repair อ๋อนี่ หาตั้งนาน มันต้องกลัวไฟดูดแล้ว เปลี่ยนแบบสบายสบาย ลาย กันนี่ลายกับนิวตันกาวใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อึบ อึบ หมุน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 สองอันสองอันอึบนี่แล้วก็แปะหน้ากากเข้าไป แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนโอเค เอาเสร็จแล้วเหรอ โอ้ได้800 บาท เก็บไว้เก็บไว้ ไม่ใช้อะไรทั้งนั้น โอ้ย คุณผู้ชมคือบ้านเราต้องซ่อมแซมอะไรบ้างประตูไหม door เผื่อไม่โดน ติดใหม่ไม่ได้เหรอ ก็ติดตรงนี้ไง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อ๋อ ขาย <laughs> ตกใจ เออ นี่ทางเข้าบ้าน ทุบใหม่ ทุบทำใหม่ โอ้โห เป็นแบบนี้ด้วย ให้เขาเห็นกันไปเลย โอเค คุณผู้ชม งั้น part นี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย